สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมีข่าวมาบอกนะคะ breaking news นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เอ่อ ภูเขาไฟนะคะปะทุออกมาแล้วนะคะ ที่ไอซ์แลนด์นะคะ เอ่อ ระยะห่างจากครั้งสุดท้ายน่าจะประมาณ แปดร้อย กว่าปีนะคะ เอ่อ มีความกว้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ความยาวจากเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนที่ไหลออกมานะคะ เป็นลาวาก็จะประมาณ แปด กิโลนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังปะทุอยู่นะคะ จากในภาพนะคะที่ทาง เอ่อ สถานีโทรทัศน์นะคะ ข่าวของทางไอซ์แลนด์เขาได้ถ่ายทอดมาให้เราดูนี้นะคะ ก็จะเป็นลาวานะคะ ที่กำลังไหล แล้วก็ยังมีตัวที่ปะทุอยู่ พุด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 นะคะ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ ไม่เป็นลาวาที่ รุนแรงมากนะคะ ตัวภูเขาไฟตัวนี้ไม่ได้ปะทุแบบหนักหน่วงอะไรมาก แต่ก็อยู่ในการควบคุมของเขานะคะ นักธรณีวิทยาต่างๆ เขาก็ควบคุมตลอดเวลานะคะ เมืองที่อยู่ใกล้ๆจุดที่ปะทุนี้ก็ยัง ยังไม่ได้อพยพนะคะ ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องอพยพ เพราะว่าลาวาไม่ได้ไหลไปที่เมืองนะคะ จะ จะอยู่ในส่วนนอกๆของเมืองนิดนึงนะคะ ลาวาจุดนี้ที่ไหลออกมานะคะ ตอนนี้ก็ยังติดตามข่าวกันอยู่นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวลีน่าจะมาอัปเดตนะจ๊ะ